ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเนื้อหมูสันนอกนะฮะ ที่ผมจะมาหมักเป็นหมูแดง เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นนะฮะ ผมซื้อมาหนึ่งกิโล แต่คงทำไม่หมด น่าจะใช้ครึ่งกิโลนะฮะ ในการทำหมูแดงหมัก เดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ ใส่เครื่องหมักครับ ยังไม่ได้หั่นนะ เดี๋ยวผมหั่นเป็น ชิ้นยาวๆ แล้วก็มาหมัก ต้องหมักทิ้งไว้ประมาณสักสองชั่วโมง ถึงสามชั่วโมง เดี๋ยวเครื่องหมักผมจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ
ครับ ผมก็เตรียมเครื่องหมักแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหมักหมูแดงกันนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการหมักครับ อันนี้ก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีตำนะฮะ หรือไม่ก็ซื้อสำเร็จรูปเลยของพวกร้าน แม่พลอยฮะ ที่เป็นซองๆหรือโลโบก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันฮะ และส่วนที่เป็นน้ำหมักเนี่ยหลังจากที่เราย่างหมูแล้ว น้ำหมักเราจะเอาไปทำ เป็นน้ำหมูแดงด้วย เพราะว่ามันจะต้องเหลือน้ำอยู่ส่วนหนึ่ง แล้วก็น้ำที่ใช้ต้ม หมูสามชั้น อย่าทิ้งนะครับ เอาไว้มาทำเป็นน้ำราดหมูแดงครับผม เราหมักแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับในการหมักครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับ ทั่วๆเลยครับ เคล้าให้ทั่วๆครับ หลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปพักไว้ในตู้เย็นนะครับ สองชั่วโมงครับ หาฝาอะไรครอบก็ได้นะครับ หรือว่าใช้พลาสติกแรปเอาไว้นะฮะ สองชั่วโมงครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่จะทำหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาทอดกันนะครับ
เตรียม เตรียมย่างนะครับ
หลังจากที่หมักมาแล้วสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเตรียมย่างแล้วนะครับ มี
ทำไปกี่คนแล้วเนี่ย
เก้าสิบ
แล้วเนี่ย เมื่อกี้ เจ๊ดูอะไรที่โต๊ะกับป๊าเรากินอาหารน่ะ มาดูอะไรมาดูอะไรในมือถือป๊า
อ๋อไม่ใช่เขาช็อตที่เป็นเค้ก
ไม่